สวัสดีค่ะ วันนี้กองการเจ้าหน้าที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวินัยและการรักษาวินัยตอนที่ สิบสาม ฐานไม่สุภาพเรียบร้อย ไม่รักษาความสามัคคี กลั่นแกล้งกัน และไม่ช่วยเหลือกันในการปฏิบัติราชการ ตามประกาศคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี เรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการสอบสวน การลงโทษทางวินัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อ สิบแปด กำหนดว่า ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องสุภาพเรียบร้อย รักษาความสามัคคี และไม่กระทำการอย่างใดที่เป็นการกลั่นแกล้งกัน และต้องช่วยเหลือกันในการปฏิบัติราชการ ระหว่างข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยกัน และผู้ร่วมปฏิบัติราชการ โดยมีองค์ประกอบความผิดดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไม่สุภาพเรียบร้อยระหว่างข้าราชการและผู้ร่วมปฏิบัติราชการ สอง ไม่รักษาความสามัคคีระหว่างข้าราชการและผู้ร่วมปฏิบัติราชการ สาม กลั่นแกล้งกัน สี่ ไม่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการปฏิบัติราชการ ตัวอย่างที่หนึ่ง นางสาว เอ เอ เจ้าหน้าที่ธุรการ ได้ชี้หน้าด่าทอข้าราชการหญิงคนหนึ่ง ในระหว่างเวลาปฏิบัติราชการ ด้วยถ้อยคำหยาบคาย ต่อหน้าเพื่อนข้าราชการหลายคน พฤติการดังกล่าวเป็นความผิดวินัย ฐานไม่สุภาพเรียบร้อย ตัวอย่างที่สอง นายบีบี เจ้าหน้าที่บริหารงาน และนายเจเจ เจ้าหน้าที่พัสดุ ได้ทะเลาะวิวาทชกต่อยทำร้ายร่างกายกัน สาเหตุเกิดจากความไม่พอใจกันเป็นส่วนตัวมาก่อน พฤติการดังกล่าวเป็นความผิดวินัย ฐานไม่รักษาความสามัคคี ตัวอย่างที่สาม นายม่วงเป็นเจ้าหน้าที่การเงินได้เก็บเงินค่าภาษีจำนวน สองพัน บาทไว้ในลิ้นชัก แต่ไม่ได้ล็อกลิ้นชักแต่อย่างใด นายดำเดินผ่านมา พบว่าลิ้นชักที่นายม่วงเก็บเงินไว้ไม่ได้ล็อก จึงคิดกลั่นแกล้งนายม่วง นายดำจึงหยิบเงินไปเพื่อที่จะนำไปซ่อน แต่เกิดปวดท้องกระทันหัน จึงเดินไปเข้าห้องน้ำบนบ้านพัก หลังจากนั้นจึงลงมาทำงาน โดยไม่ได้หยิบเอาเงินมาด้วย ปรากฏว่านายม่วงได้รายงานเรื่องเงินหายให้ผู้บังคับบัญชาทราบแล้ว จึงเกิดความกลัวไม่กล้าบอกความจริง ว่าตนเองเป็นคนเอาไปซ่อน จนกระทั่งมีการค้นพบเงินวางอยู่ในบ้านพัก พฤติการดังกล่าวของนายดำเป็นความผิดวินัยฐานกลั่นแกล้งกัน ตัวอย่างที่สี่ นางสาวก้อย เป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานของรัฐ ปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างขาดมนุษยสัมพันธ์ และใช้อารมณ์ของตนเองเป็นใหญ่ ทำให้ไม่เป็นที่ยอมรับจากผู้นำท้องถิ่น ผู้มาติดต่อประสานงาน และผู้ใต้บังคับบัญชา นอกจากนั้นยังไม่ให้คำปรึกษาหารือแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ทำให้การติดต่อประสานงานกับหน่วยงานอื่นทำได้ยาก พฤติการดังกล่าวเป็นความผิดวินัย ฐานไม่ช่วยเหลือกันในการปฏิบัติราชการ ตอนต่อไปเราจะมาติดตามกันนะคะ ว่าฐานความผิดที่ สิบสี่ คือฐานความผิดเกี่ยวกับอะไร วันนี้กองการเจ้าหน้าที่ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ